ศักดิ์ศรีการินกับผมเป็นคำคอยจริงนะตอนนี้โอ้ ใครจะหมดโอ้ยเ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 อาว่าเฮ้ยเอาว่าเอาว่าการินเหรอการินเหรอมาดิครับเฮ้ยเรารวมหัวกันค่ายตัวนี้ก่อนดีไหมแหมไอตัวแดงเนี่ยแล้วแบ่งกันกินคนละครึ่งโอเคป่ะเพื่อนมันไม่โอเคอะผมอะ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
<laughs> วันนี้เรามากับหนอนสีเขียวนะครับผมผมก็ไม่เล่นไม่เป็นหรอกแต่ว่าไอเด็กเอ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยคือผมรู้สึกได้เลยว่าผมเกิดมาเพื่อเล่นเกมนี้นี่คือเกมแรกในชีวิตผมเลยนะครับคือก่อนอันนี้ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแต่ผมรู้กติกาว่าเล่นยังไงคือถ้าสมมุติว่าเราพุ่งเนี้ยแล้วกดเร็วเนี่ยมันจะพุ่งแบบนี้นะครับผมจะตายอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดี เราจะเอาเผยแพร่วัฒนธรรมบราซิลของเรา การที่เราอยู่บราซิลได้เนี่ยโอ้ บอกได้คำเดียวนะครับผมคือให้กูกูเป็นคนฆ่าให้กูบ้างไอ้ชิบหายกูไม่รู้ว่ากูเอาหมดแล้วตอนนี้โอ้โห ว้าว nice my name is หนอนบราซิลโนหนึ่งครับผม อย่าอย่ามาทะลึ่งบ้องอย่าทะลึ่งบ้องบอกเลยผมฆ่าหมดนะครับผมบอกก่อนนะครับ ว้าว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 ตบอีกตบอีกหนึ่งเอาดิครับก็มาดิครับ ตบหมดนะครับผมพอทุกสถาบันครับวันนี้พอทุกสถาบันครับกูฆ่าไปอย่างเยอะนี่กูไม่ได้เก็บเลยเหรอพวกเองจะเก็บของกูหมดเลยไม่ได้นะไอ้ชิบหายมึงอยู่ข้างในนี่แหละมึงอยู่ข้างในนี่แหละ เจอกันหน่อย เออเราทำการคิดแผนใหญ่นะผมคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งครับทุกคน โอ้ เว้ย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 คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งกลัวตัวเล็กก็ได้อย่าอย่าอย่าตัวเล็กตัวเล็กพี่ขอร้องอย่าอย่าโอ้โห เราต้องมาปั้นหนอนบราซิลกันใหม่เหรอวะหนอนบราซิลของเราต้องโนนหนึ่งครับผม โอ้โหทุกคนดูนี่สิครับโอ้โหแบบ เลยนะ คืออันใหญ่มาก แฮ่มึงโดนกูแล้วล่ะกูไม่มีอะไรจะเสียด้วยอ่ะโอ้โห กูบอกเลยที่ตัวนี้อันดับหกตัวนี้อันดับหกเฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็งไปช่วยกันฆ่าดิวะชิบหายตัวนี้อันดับหกตัวใหญ่อันดับหกอีตัวนี้อันดับหกกูตบไปเลยนะถ้าผมตบได้นะผมจะกลายเป็นหนึ่งในเต้นล่าเว้ยทุกคน ว้าวว่าแต่หัวมันอยู่ไหนวะชิบหาย โอ้หัวเองอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปหาหัวมันก่อนนะทุกคนค่อยๆเลาะไปนะครับผมค่อยๆเลาะไปนะเออ ค่อยๆเลาะโอ้โห นี่กูอยู่ท่ามกลางอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าตัวนั้นตัวใหญ่เกินไปนะฮะตัวนั้นอาจจะตัวใหญ่เกินไปไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะแก่เราค่อยๆเอ้ยเราเราตีเนียนเราเหมือนปรสิตอะเข้าใจไหมเฮ้ยไม่ได้ว่ะตรงนี้มีของตรงนี้มีของกินว่ะกินก่อนกินก่อน ใหญ่ไปนะบางทีเฮ้ยว่าไงหน่อยไปให้เพื่อนบ้านสวัสดี I come from Thailand you know you know เองประเทศอะไรเนี่ยจีนใช่ไหมเฮ้ย I love I love อ้าวนี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่าการสะบัดตัวเอาช่วยครับผมเราจะไม่สามารถใช้โอ้เดี๋ยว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  เราจะไม่สามารถใช้การเข้าทำแบบปกติได้เราต้องใช้สะบัดการการสะบัดตัวเข้าช่วยนะผมผู้ชมรู้จักไหมเวลาที่เราแบบนั่งรถอยู่ใช่ไหมเราขับเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์อะเราขับจักรยานก็ได้อะเราเอียงอะมันจะเลี้ยวได้เร็วขึ้นก็เหมือนกันครับถ้าผมเลี้ยวอย่างเงี้ยมันก็จะสะบัดตัวได้เร็วขึ้นครับ มาอีกแล้วครับผมตัวนี้ครับ หนอนโนหนึ่งของเราครับไม่รู้ว่าใครฆ่าไม่รู้แต่กูเก็บกูเก็บเข้าใจไหมมึงเอาเหรอมึงเอาปะล่ะเอาหรือเปล่าไอเด็กหนอน ยังไงเพื่อน ไม่อยากยุ่งกับมันเลยว่ะปล่อยไว้ก่อนเสี่ยงเกินโอ้โห ถ้าเองจะอ่อนแอขนาดนี้นะ ไอ้หนอนห้าวอ่ะเฮ้ยไอ้หนอนนี่มันห้าวอ่ะไอ้หนอนสีน้ำเงินอ่ะ มันมันติดคันเร่งตลอดเวลาเลย มันมันติดคันเร่งตลอดเวลา มันแบบมันใส่เต็มสูบอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้หนอนไม่มีจะเสียข้าไม่ยุ่งกับเองหรอกเองก็เป็นมิตรกับข้านะ <laughs> ไอ้ไอ้นี่ไม่ได้จริงทุกคนผมเอาละ กูจำมึงได้กูจำมึงได้กูจำมึงได้กูแค้นมึง โอ้โหมึงหลายรอบแล้วเฮ้ยไอ้หมอนหมัดโอ้โหเป็นไงบ้างเพื่อน เอ็งอย่าไปยุ่งได้ปะเออข้าจะล้อมหนอนหมัด หนอนหมัดเอ็งโดนแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้มากูไม่ยุ่งแล้วตัวนี้มากูไปแล้วจริงถ้าตัวนี้มากูไปแล้วกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอาไม่กินแล้วไม่ไม่กินแล้วไม่กินแล้วถ้าตัวนี้มาคือปล่อยเลยถ้าตัวนี้มาคือปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยบ้านมันเล่นคนเดียวที่ผายตัวใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มึงเอาปะเนี่ยฮะ เอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดี การที่เราจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยเราต้องใจเย็นเข้าใจไหม <laughs> โอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งสองโอ้ย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมรอบนี้วิชาปีกกล้าขาแข็งไม่ธรรมดานะเองโดนแล้วล่ะ มาดิครับ ตบคู่ครับผมไงล่ะครับ ผมบอกแล้วนะครับใครอยากจะเข้ามาไหมครับ เออ อันนี้อะไรเนี่ยครับผมตอมใจตายแล้วตรงนี้เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยอยู่อันดับสามสิบแล้ว อยู่อันดับสามสิบของเกมแล้วเว้ย เอาเว้ยเว้ยเว้ย จิตใจจิตใจตอนนี้ตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวถูหัวนมก่อนนะไม่ใช่หัวนมฮะไปถึงว่าเช็ดมือก่อนพูดผิดจิตใจหัวใจตื่นเต้นหัวใจมันเร่าร้อนหัวใจมันเร่าร้อนซ่อนเงื่อนเฮ้ยเอาวีชิเก้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเพจเอาวีชิเก้นปะเนี่ยอ้าว เราดูเขาตายดีกว่าผม เพจเอาวีชิเก้นเนี่ยเอาตายโอ้โหตายง่ายจังเลยโอ้โหยังไม่ได้ฆ่าเลยโอ้จบจัดโอ้โหแล้วกูอยู่ท่ามกลางอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 เราล้อแม่งเลยผมช็อตนี้ครับ ล้อมเอาให้หมดเนี่ยเอาให้หมดเนี่ยเรากินเองครับผมเราเก็บกินเองฮะว้าวโอ้ยตัวนี้อีกแล้วไอ้ชิบหายกูรู้แล้วว่ามันจะมาทางนี้มันจะมาล้อมเดี๋ยวเราไปก่อนเลยครับผมเราฉีกไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โห รอบนี้เราเปลี่ยนมากับเด็กธงชาติไทยนะครับผมเพราะว่าเด็กธงชาติไทยเราจะต้องประกาศไกลนะผมหลังจากที่เราเราเอาบราซิลมาประกาศจ้องประกาศกล้องโลกตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับทุกคนครับเฮ้ยไอเด็กการินมันขึ้นไปสูงขนาดนั้นเลยวะไอเด็กการินมานี่ดิหนึ่งหนึ่ง <laughs> ไอเด็กการินช่วย เราจะล้อมเขาไหวเหรอวะไม่ไหวนะทุกคนสู้ไม่ได้เนี่ยเด็กการินเนี่ย มันตัวยาวกว่าผมอะ โอ้โหโอ้ โหโอ้โหใจเย็นเว้ยโว้ยโว้ยใจเย็นใจเย็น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  โอ้เอาวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องจะจัดวะเอาเรื่องจะจัดวะเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ มึงตัวใหญ่จังล่ะกาลินโอ้เลี้ยวเลี้ยวหลบเลี้ยวรถคดเคี้ยวมานี่มาจะใส่เดียวใช่ไหมเพื่อนยังไงยังไง เออกูไม่ใส่ใส่มึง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 ยาวกว่ากูยอมเออขอโทษถามกูเพิ่งยังเด็กอยู่มึงจะเอาใช่ไหมโอ้โห โอ้ย เฮ้ยใจเย็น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 เพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษ มีอะไรค่อยๆคุยกันเว้ย โอ้โหกูตื่นเต้นไปหมดแล้วทุกคนโอ้ เด็กกาลินมานี่มามานี่มาเอ้ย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 เอาว่าเฮ้ยเอาว่าเอาว่ากาลินเหรอกาลินเหรอฮะมาดิครับมาดิครับผมเคยกลัวคุณเหรอครับกลัวมึงก็ได้คุณมึงตัวยาวกว่าเราใช้วิชา มึงจะเอาใช่ไหมไม่ยอมใช่ไหมกาลิน มานี่ดิมานี่ดิ <laughs> ต้องแบบว่าไอฮิไอฮิหรือเปล่าวะ เราต้องฆ่ามันแล้วเราต้องร้องไอฮิไอฮิใส่มันนะผมโอ้โหเพิ่งตามน้ำกับหวานจริงๆขอโทษ ไปทำอะไรให้มันหรือเปล่าวะเฮ้ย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  เฮ้ยแม่ห้าวจริงๆโดนแล้วล่ะนี่กาลินเฮ้ยเรารวมหัวกันค่ายตัวนี้ก่อนดีไหมแม่ไอตัวแดงเนี่ยแล้วแบ่งกันกินคนละครึ่งโอเคป่ะเพื่อนมันไม่โอเคอะผมอะ มันไม่โอเคกับผม มันจะฆ่ากูไม่ได้เลย กาลินกูเพื่อนมึงนะ โอ้โห ยังเล็กแพ้ยังยังโอมครับผมยังลินนะผมฝากถามกาลินด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่งเกมอื่นไหมครับ คนนี้อันดับที่เท่าไหร่อะมันตัวใหญ่จังเลยอะโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูรู้กูรู้แผนมึงกูรู้แผนมึงเลยกูรู้แผนมึงแล้วกูรู้แผนมึงแล้วกูไปละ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 กูรู้แผนมึงกูรู้แผนมึงเออ รู้แผนไงรู้แผนไปก่อนจ้า รู้แผนนะจ้าโอ้กาลินมึงอีกแล้วเหรอไอ้กาลินมานี่มานี่มาเอ้ยกาลินเพื่อน <laughs> กูจะได้โดนกับเองทั้งวันนะวันนี้บอกเลยก็มาเด็กครับเคยกวดอ้าวเป๊ะเป๊ะอย่าเพิ่งตัวอื่นอย่าเพิ่งยุ่งนี่มันเป็นการศึกดวลศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันศักดิ์ศรีอะครับผมมันศักดิ์ศรีค้ำคอเพื่อนอ้ามาดิครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอโอ้ยศักดิ์ศรีมันค้ำคอจริงครับผมช็อตนี้ครับยังไงครับผมศักดิ์ศรีการินกับผมเป็นค้ำคอจริงครับตอนนี้โอ้ ใครจะหมดโอ้ยเออ โอ้ไม่สู้กับมึงแล้วกูจะหมดแล้วศักดิ์ศรีการินกับผมเป็นค้ำคอครับผมกูไม่ยอมมึงหรอกเพื่อนมานี่เอาอีกเปล่ามามามาดิครับเอาชนะเว้ย ฝากไปบอกการินด้วยนะครับว่าถ้าจะดวลไปดวลเกมอื่นเอาเกมที่การินถนัดที่สุดเพราะว่าเกมเนี้ยผมครอง ต้องไอ้ฮีไอ้ฮีไอ้ฮี เกลียดที่สุดเลย <laughs> เองเจ้าก่อนอีกสักยกไหมหนึ่งสี่หนึ่งสองเจอมึงไหวเหลือเกินเหรอฮะรอบนี้มึงมาล้อมกูเลยเหรอฮะมานี่มาเฮ้ยเฮ้ยจำได้กูจำมึงได้กูจำมึงได้เหมือนกันมานี่มานี่ตบไปดิครับการินก็การิน โอ้ยกูตายมึงอีกแล้วไม่เป็นไรผมฆ่าการินได้ก็พอแล้วครับ วันนี้มันจะจบลงไม่ได้กับการดวลกับการินในที่ฝ่ายเราจะเป็นหนอนหนอนเล็กในตัวของใครหรือเปล่าตอนนี้หนอนเราเริ่มขยายพันธุ์นะผม หนอนเราเริ่มขยายเผ่าพันธุ์อยู่ท่ามกลางวงล้อมโอ้อย่าหิวอย่าหิวขอร้องอย่าหิวค่อยๆกินถ้าเราหิวเราจะตายนะทุกคนจริงๆนะต้องค่อยๆกินนะผมโอ้ เอาอันดับเจ็ดสิบของเซิร์ฟแล้ว เฮ้ยขึ้น top สิบปุ๊บพอเลยจัดไปจัดไปผมไม่รู้ผมกับการินนี่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะกูเจอมาอีกแล้วเนี่ยดูดิเจอมาทั้งวันเลยอะ โอ้ยอย่าเลยใจเย็นไว้เพื่อนเอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอก แต่ว่ากูแค่กูแค่แวะไปตั้งหลัก ไกลนิดนึง <laughs> ถือว่าเองพัฒนาร่างได้เร็วเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่อยากจะเลี้ยวไปตัดหน้าเลยมันมันเอามึงจะเอากูให้ได้เลยใช่ไหมมึงเอากูให้ได้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็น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 มึงเห็นไหมว่าเราไม่ไม่ไม่ได้มีเราแค่สองคนที่ผายเพื่อน ไม่ได้มีเราสองคนเองไปเดี่ยวกูที่อื่นได้ไหมไปเดี่ยวกูที่อื่นได้ไหมตรงนี้มันเยอะเกินไปจราจรคับคั่งโอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ประชากรตัวเล็กนี่ผมไม่สนเลยนะตอนนี้เหลือแต่ตัวใหญ่เป้งๆทั้งนั้นฮะนี่แล้วทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยวะเฮ้ยอยู่อันดับห้าสิบของเซิร์ฟแล้ว ห้าสิบของเซิร์ฟแล้วทุกคนใจเย็นครับ ผมจะค่อยๆเล่นครับ ผมอยากจะไปล้อมตัวเล็กที่แบบเพิ่งเกิดบ้างอะ นั่นไง สูตรเราจะใช้ได้เสมอนะผมสูตรสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับจำแล้วนำไปเล่นนะผมสูตรวาดหำให้ศัตรูตื่นเต้นนะผมนี่ครับวาดหำแบบนี้ครับนี่ครับศัตรูตายหมดเลยครับผมเห็นไหมวาดหำปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันหำเสร็จเลยไหม แต่ว่าเฮ้ยเรามีคนขโมยหำผมมา อือหือมันรู้ทันมันรู้ทัน แม่ สูตรหำผม แม่งมีคนขโมยสูตรหำผมไปใช้ฮี ใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องชาวไทยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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  ใจเย็นนะใจเย็นนะมึงจะเอากูได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะเห็นกูตัวใหญ่หน่อยไม่ได้กูยังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกกูยังวนไม่ได้เลยเนี่ยคือผมยังวนตัวนี้ไม่ได้ผมต้องไปวนลองวนดูดิ วนได้ไหววนไหววะ เนี่ยวนไม่ไหวจริงด้วย โอ้โห
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน